สวัสดีครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์หรือกุนซือการตลาดออนไลน์ที่มีประสบการณ์ด้านแก้บล็อกบัญชี และทำการตลาดออนไลน์รวมถึงเป็นที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์มามากกว่า เจ็ด ปี แล้วก็มีธุรกิจของตัวเองในเรื่องของการทำการตลาดรวมถึงขายสินค้าออนไลน์ด้วยครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการปลดบล็อกปิดบัญชี หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน โดยบัญชี Facebook ของเพื่อนนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับที่นำเสนอรวมถึงข้อความที่ใช้ในการยื่นรายงานสถานะ โดยที่ Facebook รับพิจารณาหรือ Meta เนี่ยรับรองพิจารณาได้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีแจกกันด้วยใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเราด้วยครับ ก็อย่าลืมนะกดแชร์ไปเลยเยอะๆเลยครับ เพื่อทุกคนได้รับรู้วิธีการรวมถึงอย่าลืม Subscribe ไปด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันได้เลยนะครับว่าวิธีการทำยังไงบ้าง ข้อมูลอะไรบ้าง ยืนยันตัวตนยังไงบ้าง ไปดูได้เลยครับ วิธีการทำของ Android ก่อนนะครับ ไปที่รูปโปรไฟล์ของเราครับ คลิกได้เลย หลังจากนั้นเลื่อนลงมาครับ ไปที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุนครับ หลังจากนั้นไปที่ความช่วยเหลือครับ หลังจากนั้นนะครับนะครับ โอเคครับ ไปที่ศูนย์ความช่วยเหลือครับ หลังจากนั้นนะครับ ไปที่ขีดสามขีดครับ หลังจากนั้นไปที่จัดการบัญชีของคุณครับ คลิกได้เลย ไปที่การกู้คืนบัญชีครับ หลังจากนั้นนะครับ ไปที่บัญชีของฉันถูกปิดนะครับ หรือว่าบัญชีของฉันถูกระงับ หรือถูกปิดใช้งานครับ คลิกได้เลย หลังจากนั้นนะครับจะเขียนว่ามาตรฐานชน อันนี้คือข้อมูลที่อ่านไม่ต้องครับ ให้นะครับ อุทธรณ์การระงับการใช้งาน เริ่มอุทธรณ์ระงับโดยเข้าสู่ระบบ Facebook คุณจะได้รับข้อความแจ้งอุทธรณ์ระงับใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ก็คือไปที่การเข้าสู่ระบบนะครับ Facebook ของคุณนะครับ เพื่ออุทธรณ์หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ หลังจากคลิกไปเลยก็จะมีการกรอกข้อมูล ยืนยันตัวตนรายงานสถานะต่างๆ แต่ว่าบัญชีเนี้ยเราใช้งานเราจึงไม่ได้แจ้งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วใต้คอมเมนต์โพสต์นี้นะครับ ผมจะมีข้อความให้ในการยื่นรายงานสถานะ แบบนี้ถ้าทำได้ก็มีโอกาสผ่านเหมือนกัน แต่ว่ารูปแบบที่เรารับทำหรือว่าเราทำอยู่จะไม่ใช่ในรูปแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราทำฝั่งของ iPhone บ้างนะครับสำหรับ iPhone นะครับก็ทำง่ายเหมือนกันครับ วิธีการยื่นรายงานสถานะเพื่อปลดบล็อกบัญชี หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ไปที่รูปโปรไฟล์ครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างเลยครับ ไปที่ความช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าความช่วยเหลือครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ไปที่ศูนย์ความช่วยเหลือครับนะครับ มีการแจ้งเตือนว่าต้องการความช่วยเหลือในการเข้าสู่ระบบหรือไม่นะครับ เรียนรู้ทำอย่างไรนะครับ เราสามารถกดขอรับความช่วยเหลือครับนะครับ หรืออันนี้ก็คือเข้ามาด้านนี้แต่ว่าถ้ามันไม่มีข้อความนี้ขึ้นมาเดี๋ยวทำใหม่อีกรอบนึงนะครับ ไปที่ความช่วยเหลือนะครับ ไปที่ศูนย์ความช่วยเหลือครับ นะครับ เมื่อสักครู่มีข้อความนี้อยู่ใช่ไหมครับ แต่ผมยกตัวอย่างสมมติข้อความนี้ไม่ได้เด้งนะครับ ให้ไปที่ขีดสามขีดครับ ไปที่การจัดการบัญชีของคุณครับ ไปที่การกู้คืนบัญชีของคุณนะครับ ก็จะมีข้อความเยอะมากเลยครับ ก็หรือว่าให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ในการรับการหรือว่ารายงานสถานะนะครับ ให้ไปที่คำว่าบัญชีถูกปิดใช้งานนะครับ โอเค ไปที่เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย ก็สามารถกดเข้าสู่ระบบได้เหมือนกัน แล้วก็แจ้งรายงานก็คือค้นหาบัญชีของคุณเพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านหรือว่าล็อกอิน หลังจากนั้นนะครับ ก็สามารถยื่นรายงานสถานะ เพื่อปลดบล็อกบัญชีระงับบัญชีได้นะครับ แต่นี่เป็นการทำแบบเบื้องต้นที่สามารถหาได้ทั่วไป จริงๆเรามีแถมก็คือข้อความในการช่วยปลดบล็อก สามารถยื่นรายงานสถานะได้จริงใต้โพสต์นี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์นะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ